สวัสดีครับซับเบสใบเล็กนะครับ ยอดขายระดับต้นๆเลยครับ เป็นซับ 15 นิ้ว KW นะครับ รุ่นนี้ไม่ได้ฝัง Active หลังตู้นะครับ เป็นตู้แบบใช้เครื่องขยายภายนอกขับนะครับ ให้ชมกันนะครับ ดอกลำโพงขนาด 15 นิ้ว 800 วัตต์นะครับ ไว้ 3 นิ้วเต็มนะครับ ให้เสียงต่ำที่ดีนะครับ ตู้สูตรนี้ถึงจะเล็กนะครับ แต่ลูกเบสกระชับนะครับ ดังแรงไม่แพ้ซับเบส 18 นิ้วเลยนะครับ เน้นขนย้ายง่ายนะครับ ตอนนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ เรามาชมกัน ด้านบนก็จะเป็นหลุมเกลียวนะครับสำหรับหมุนใส่เสาเพื่อจะเสียบตู้กลางแหลมที่หลังตู้นะครับ ชมกันใกล้ๆนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นสเปคคอนนะครับ 2 รูนะครับ เข้า 1 ออก 1 นะครับสำหรับลิงก์จากตู้หนึ่งไปอีก 1 ตู้นะครับ ส่วนรุ่นที่ฝัง Active นะครับ ด้านหลังก็จะฝัง Active ด้านบนก็จะทำเป็นหลุมไว้นะครับสำหรับรับลูกยางตู้ใบที่จะซ้อนอยู่ด้านบนไม่ต้องกลัวขยับหรือร่วงหล่นนะครับ หน้าตะแกรงปั๊มขนาดหนานะครับ ส่วนรูตะแกรงก็จะเป็นรูวงรีนะครับ เป็นสีระเบิดแบบละเอียดด้านข้างเจาะสำหรับมือยกนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ สั่งซื้อได้นะครับ ตู้พร้อมดอกใบละ 4,600 บาท